หากว่าผู้นำของกัมพูชาเนี่ยเขาต้องการสร้างกระแสนิยมในช่วงที่ ชาวกัมพูชานั้นก็ มีคอมเมนต์นะฮะ อยากจะได้ปราสาทตาเหมือนธมของฝั่งไทยหรือแม้แต่ข้อพิพาททางด้านดินแดนต่างๆผู้นำกัมพูชาตัดสินใจที่จะซื้อ J-16 ลำนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมชาวกัมพูชานี้เฮกันทั้งประเทศฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารนะครับทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันต่อนะฮะก็เรียกว่าน่าจะหลายประเด็นหลายข่าว วันนี้ก็น่าจะมีการออก การนำเสนอข่าวนะขั้นต่ำก็5ข่าว ก็ขอให้เฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ต้องมีการพูดถึงกันฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ห่างหายไป เรื่องแรกครับที่เราจะต้องมีการพูดถึงกันก่อนนะก็จะเป็นกรณีศึก เจ้าเวหาระหว่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่ง อินเดียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับก็จะไม่ค่อยมีการเปิดเผยข้อมูลมากนัก เป็นข้อมูลในลักษณะที่ตนเองเนี่ยรู้สึกว่าต้องเสียเปรียบ แต่ว่าในขณะที่ปากีสถานนะครับเขาก็มีการ ตีแผ่ข้อมูลที่ดูแล้วว่า ค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือได้ ดูได้จากการวางผัง หรือว่าการบรรยาย ในแต่ละช็อตนะครับของการบุกเข้าไปโจมตีเครื่องบินรบของอินเดียเนี่ยนะฮะจนทำให้เกิดความเสียหาย ในช่วงเวลานั้นก็เป็นที่รับทราบกันดีว่า เครื่องบินรบค่ายจีนนะครับถือว่าเป็นหัวหอกหลัก ในการที่จะบุกเข้าไปโจมตีเครื่องบินขับไล่ของอินเดีย ล่วงถึง5ลำท่านผู้ชมครับประเด็นข่าวตรงนี้ถามว่าประเทศไทยเนี่ยรู้แต่เพียงประเทศเดียวใช่หรือไม่ ซึ่งในความเป็นจริงก็คือว่ามันไม่ใช่หรอกครับเขารู้ไปทั่วโลกครับ แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ ที่ใกล้เคียงกับเรานี่แหละ นั่นก็คือกัมพูชาและสปป.ลาว สองประเทศนี้ครับถ้าพูดถึงอดีตนะที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งสปป.ลาวและกัมพูชา ต่างก็เคยแสดงเจตจำนงนะครับเมื่อหลายปีก่อนแล้วเอาไปว่า ในช่วงที่มีเรื่องของเครื่องบินขับไล่มันฮอตฮิตนะฮะ แล้วสปป.ลาวเนี่ยก็เคยมีการไปเข้าซื้อเครื่องบินฝึกโจมตีขนาดเบาก็คือยักษ์ 130 ที่มาจาก รัสเซียสปป.ลาวเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเขาก็ซื้อมาแล้วเขาก็มีพื้นฐานในการบินมาบ้างแล้ว ความประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ใฝ่ฝันและ อยากจะซื้อเครื่องบินรบอยู่2ค่ายฮะก็คือมิก 29 ก็จะต่อยอดมาจากยักษ์ 130 ที่มีการไปซื้อมาจากรัสเซีย อีกค่ายหนึ่งฮะก็คือค่ายจีน นั่นก็คือ J10 นี่แหละฮะที่เขาแสดงความต้องการ เหตุผลหลักเลยฮะเอากันง่ายๆเลยสปป.ลาวเนี่ยก็มีอาณาเขตพื้นที่ เหนือจดใต้เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ไกลมากเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าเครื่องบินรบที่มัน สมส่วน สมดุลกับประเทศของตนเองนะครับมิก29เนี่ย ระยะปฏิบัติการเนี่ยมันครอบคลุมทั้งประเทศ แล้วก็ J10 ระยะปฏิบัติการมันก็ครอบคลุมทั้งประเทศฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ราคาไม่แพง การบำรุงรักษาต่ำฮะคือสิ่งที่สปป.ลาวเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังฮะทีนี้เราก็มาดูกันอีกหนึ่งประเทศฮะก็คือประเทศกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยถ้าจะวัดกันให้ดีแล้วท่านผู้ชมถ้าเทียบกับสปป.ลาวนะ ความก้าวหน้าที่มาจากสปป.ลาวเนี่ยก้าวหน้ามากกว่า กัมพูชาไปก้าวหนึ่ง เนื่องจากว่า ในช่วงเวลานี้ครับสปป.ลาวเนี่ยเขามีเครื่องบิน ฝึกโจมตีขนาดเบาแล้วก็คือยักษ์130ฮะแต่ว่าในขณะที่กัมพูชาเนี่ย ยังไม่มีเครื่องบินรบในสมัยใหม่ฮะ มีแต่เพียงกระแสข่าวที่ อดีตผู้นำกัมพูชาอย่าง นายฮุนเซนนะครับก็เคยมีการเข้าไปเยี่ยมเยือนประเทศต่างๆอย่างเช็กเนี่ยก็แสดงความประสงค์อยากจะได้เครื่องบินในตระกูล L39 นะครับอาจจะมีการเข้าไปแลกเปลี่ยน ทางด้านเศรษฐกิจหรือแม้แต่การซื้อในราคาที่เหมาะสมนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ กัมพูชา ก็ยังไม่มีเครื่องบินฝึก ขั้นต้นขนาดเบานะครับที่มีความทันสมัยละอย่าง L เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็ มีการปรับปรุงอัปเกรดมาแล้วกัมพูชาตอนนั้นก็แสดงความประสงค์อยากจะได้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีก็เลยต้องขอกล่าวว่าสปป.ลาวนั้น นำหน้ากัมพูชาไปแล้ว 91 แต่ท่านผู้ชมครับความประสงค์ของกัมพูชาเนี่ยเขามีเพียงแค่ ตัวเลือกเดียวฮะแตกต่างจากสปป.ลาวที่มี2ตัวเลือก กัมพูชาเนี่ยเขามีตัวเลือกเดียวก็คือ J10 นั่นเองฮะเขาเนี่ยแสดงความประสงค์และอยากจะได้ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ทางทหารส่วนใหญ่ครับเขาก็มีการไปพึ่งพาจากจีนทั้งหมดฮะดูได้จากกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพบกก็มีการไปซื้อจรวดหลายลำกล้อง PSL 03 หรือปืนใหญ่อัตราจร SS1 กองทัพเรือ ก็มีการ แสดงความประสงค์บอกว่าจีนนั้นน่าจะมีการยกเรือคอร์เวต ไทป์054 ให้แก่กัมพูชา2ลำเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศเนี่ยนะครับเขาก็หวังว่า J10C เนี่ยนะฮะในอนาคตเนี่ย เขาก็น่าจะได้ แล้วในช่วงเวลานี้ครับสื่อโซเชียลกัมพูชาเนี่ยโอ้โหฮะท่านผู้ชมต้องขอบอกว่าคึกคักเฮฮากันใหญ่นะฮะหลังจากที่ J-10C ของปากีสถานนั้น มีการบุกเข้าไปสอยเครื่องบินดัสโซราฟาลค่ายฝรั่งเศสร่วงฮะ โซเชียลกัมพูชาต้องการจะบ่งบอกว่าก็ดูเอาสิ ขนาดดัสโซราฟาเนี่ยมันเป็นลูกพี่ของกิปเพน EF มีความเหนือชั้นมากกว่า เกือบจะรอบด้าน ยังโดนสอยร่วงเลย นับภาษาอะไรฮะกับ F-16 บ้านเรา กับกริปเพนบ้านเราเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการจะโวว่าอย่างนี้สบายมาก ถ้าหากว่ากัมพูชานั้นมีการเสริมเขี้ยวเล็บซื้อ J10 มา ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าครับประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยก็ อยากจะได้ครับ J10 ขึ้นมาอย่างทันทีเลย อยากให้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนะครับต้องมีการเข้าไปจัดซื้อ J10 เพื่อต้องการเข้ามาอีรันพันตูกับประเทศไทย เพราะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของข้อพิพาททางด้านดินแดนนะฮะแล้วก็มีการมาอ้างสิทธิ์เรื่องของปราสาทตาเหมือนธม กัมพูชาเนี่ยเขาก็อยากจะฮุบมาเป็นของตนเอง ก็เลยอยากจะ ช่วยให้ท่านผู้นำนะฮะอย่าง นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับก็ควรจะซื้อ J10 มา ขั้นต่ำเนี่ยก็ควรจะมี 6 ลำนะครับในเบื้องต้นเหมือนกับที่พม่าเนี่ย เขาก็มีการจัดซื้อเครื่องบินแบบซู 30 SME แต่ว่ากัมพูชาเขาก็บอกว่า 6 ลำเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ก็เนื่องมาจากว่าเครื่องบินแบบ J10 นะครับมันมีจุด hard point ที่สามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลายนะครับเอาเป็นว่าไม่แพ้ Gripen EF ก็แล้วกัน แถมมีสมรรถนะที่เหนือกว่านะเขาก็วัวไปนู่นแถมเครื่องบิน J10 เนี่ยมันก็มีระบบเรดาร์ที่มีความทันสมัย และยังมีมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นพิสัยไกล นั่นก็คือ PL 15 ฮะแต่ว่าจีนเนี่ย ก็มีการขายรุ่นส่งออกก็คือ PL 15E กัมพูชาเขาก็ฝันแล้วฮะว่าเครื่องบิน ลำละ50ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยน่าจะมาประจำการในประเทศเขาได้ ถ้าหากว่าผู้นำกัมพูชาซื้อได้เนี่ยท่านผู้ชมครับ จะสร้างคะแนนความนิยมนะฮะให้แก่ พลเมืองชาวกัมพูชาเพราะว่ามันได้ใจ แล้วนักการเมืองเนี่ยท่านผู้ชม เขามักจะเล่นไปตามกระแสฮะถ้าเขามองว่ากระแสตรงไหนเนี่ยมันดีแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ชื่นชมได้เขาก็จะทำ เหมือนกับฮุนมาเน็ตนะฮะเคยให้สัญญากับประชาชนว่า เขา มาเป็น นายกรัฐมนตรีแล้วครับประเทศกัมพูชาเนี่ยต้องเกิดการพัฒนาขึ้นมา อย่างคลองฟูนันเตโชเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นเหมือนโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับที่ให้ชาวกัมพูชามองว่าหลังจากที่เขานั้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับทุกอย่างเนี่ย มันจะต้อง perfect แล้วก็ยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกันฮะหากว่าผู้นำของกัมพูชาเนี่ย เขาต้องการสร้างกระแสนิยมในช่วงที่ ชาวกัมพูชานั้นก็ มีคอมเมนต์นะฮะ อยากจะได้ปราสาทตาเหมือนธมของฝั่งไทยหรือแม้แต่ข้อพิพาททางด้านดินแดนต่างๆผู้นำกัมพูชาตัดสินใจที่จะซื้อ J-10 6 ลำนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมชาวกัมพูชานี้เฮกันทั้งประเทศฮะ